สี่ดอนะครับคันนี้ Civic สี่ดอ ปีเก้าสอง เครื่องพันห้านะครับคาบู สีภายนอกไม่ค่อยสวยนะครับ ตามนี้เลย ฝากระโปรงก็เริ่มมีแตกลายงา สีตรงเล่มนะครับ แม็กขอบสิบห้า ภาษีหกห้านะครับ นี่ ขอบยาซิลิโคนมาไม่สวยคันนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถูกใจมาขับกลับไปเลย มีสเกิร์ตข้างนะครับ ประตูข้างนี้เปิดไม่ออก ล็อกน่าจะค้างนะครับ แม็กยื่นหน้าหลัง อันนี้มีรอยผุ มีรอยเจาะเคยใส่ปีกนกนะครับเอ่อฝาท้ายมีแตกร่อน ส่วนหลัง เล่มเอกสารชุดโอนมีครบ นี่นะครับ มีสีร่อน รถสีตีไม่สวยครับคันนี้หลังคาไม่ผุไม่ทะลุ มือเปิดหลังมีหัก เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ช่องซีดีมีโบหน่อยแล้วก็เบาะหลังเป็นเบาะหนัง กระจกเป็นมือหมุนนะครับ เครื่องนิ่มดี ไปดูห้องเครื่อง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท อยากได้รถถูกๆนะครับ อ่ะนี่ เครื่องแห้ง แห้งเดิมเลยไม่ได้ล้างนะครับนี่ เครื่องเกียร์แห้ง ระบบแอร์ยังใช้งานได้นะครับแต่ว่าเติมยาไปน้ำยาแอร์แล้วรั่วนี่นะครับ รั่วท่อเส้นนี้ ไปย้ำสายใหม่แล้วก็อัดน้ำยาแอร์ ใช้งานได้ มาเดี๋ยวไปลองขับกัน ดูซิรถหมื่นเก้า วัดรอบขึ้นนะครับ ไป ความเร็วไม่ขึ้นความร้อนขึ้นปกติ ขับดีนะครับ พุ่งดี วัดรอบเครื่อง เบรก พวงมาลัยจะ หนืดๆหน่อย เขาขับ ไม่ดัง แหลกพวงมาลัยน่าจะไม่ค่อยดีนะครับ แหลกพวงมาลัยชุด power นี่ก็ส่งต่อตามสภาพเลย รถติดขับได้ ระบบแอร์ พัดลม นี่ครับ ทำงาน แต่ว่ามันรั่วตรงท่อที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ เขาขับไม่ดัง ความร้อนปกติ นี่นะครับ ไป สามแล้ว เกียร์ไม่เด้งไม่หลุดนะครับ รถขับดีเลย ก็สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด แปด สอง สอง เจ็ด สอง นะครับ เฟซบุ๊ก หนุ่มรถยกท่าตะเกียบนะครับ คันนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเท่า เวฟร้อยหนึ่งคันนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามนะครับ ประเมินราคา มีรถเก่ามาแลกเราก็รับนะครับ คันนี้ ยังไงกดฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีวิดีโอหน้า เดี๋ยวเรามาลงให้ดูใหม่ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ